คำว่า Quiet Quitting ครับเริ่มต้นจากคลิปวิดีโอสั้นๆ สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นครับที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม TikTok บริษัท McKinsey ที่ปรึกษาชื่อดังได้มีการสำรวจตลาดแรงงานเชิงลึกและพบข้อมูลว่ามีคนเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดแรงงานทั่วโลกนะครับเกิดภาวะ Burnout หรือหมดไฟกับตัวเองหมดไฟในการทำงานรวมถึงอาจจะหมดไฟในการใช้ชีวิตด้วยพวกเขาเนี่ยต้องตื่นมาพบกับชีวิตการทำงานที่ยากลำบากขึ้นทั้งในบริบทของการเติบโตในที่ทำงานความเหลื่อมล้ำในสังคมและปัญหาอีกร้อยแปดพันอย่างเลยครับที่เกิดขึ้นในโลกณปัจจุบัน แต่ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้นไม่ว่าวันนี้นะครับองค์กรจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าสัญญาณที่ดีที่สุดนะครับก็คือการที่คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นหัวหน้าทีมลงมาเริ่มนะครับ take action อะไรบางอย่างและยอมรับซะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เพียบพร้อมเหมือนกัน
Mission to the Moon Podcast.
สวัสดีครับพบกับรายการ Remaster อยู่กับผมอั้ม ศุภกรอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่ทำให้พนักงานของเรารู้สึกไม่ดีต่อองค์กรจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราค่อยๆไล่กันไปทีละประเด็นนะครับสิ่งที่จะทำให้พนักงานของเราเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากมีส่วนร่วมในองค์กรและสุดท้ายอาจนำไปสู่การลาออกแบบเงียบๆหรือว่าเทรนด์ที่เรียกว่าการ Quiet Quitting ที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมถึงในบริบทของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วคำถามสำคัญใน อี พี นี้ครับคือผู้บริหารอย่างเราจะสามารถช่วยเหลือพนักงานที่ตกอยู่ในภาวะมืดแปดด้านและรู้สึกหมดคุณค่าในองค์กรอยากลาออกเพราะความ toxic ที่เกิดขึ้นอย่างไรได้บ้างสามารถที่จะเริ่มจัดการปัญหาเริ่มจากจุดไหนดีมีอะไรที่เราควรต้องทำมากขึ้นในฐานะผู้นำและมีอะไรที่เราควรจะต้องทำน้อยลงก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปวันนี้ลองไปฟังกันทีละเรื่องเลยนะครับ ผมขอเริ่มต้นจากเทรนด์คำว่า Quiet Quitting ก่อนนะครับคำว่า Quiet Quitting ครับเริ่มต้นจากคลิปวิดีโอสั้นๆ สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นครับที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม TikTok นี่นับเป็นไม่กี่ครั้งนะครับที่เทรนด์หรือว่าแนวโน้มแนวคิดทางการทำงานเนี่ยเกิดขึ้นจากการสร้างพฤติกรรมที่ผลิตเองไม่ใช่จากการ research นะครับไม่ใช่จากการสำรวจ และเสาะหาว่าคนทำงานณปัจจุบันมีเทรนด์การทำงานแบบใด ผู้ใช้งานคนนั้นครับมีชื่อว่าเซธคานนะครับ
I recently learned about this term called quiet quitting, where you're not outright quitting your job, but you're quitting the idea of going above and beyond. You're still performing your duties, but you're no longer subscribing to the hustle culture mentality that work has to be your
โดยคลิปของเขาครับเป็นไวรัลในเวลาต่อมาครับด้วยเหตุผลว่ามันช่างโดนใจนะครับกับความรู้สึกของคนทำงานรุ่นใหม่มากเหลือเกินครับพวกเขาเนี่ยต้องตื่นมาพบกับชีวิตการทำงานที่ยากลำบากขึ้นทั้งในบริบทของการเติบโตในที่ทำงานความเหลื่อมล้ำในสังคมและปัญหาอีกร้อยแปดพันอย่างเลยครับที่เกิดขึ้นในโลกณปัจจุบันจึงไม่แปลกเลยครับว่าคลิปที่คุณเซธคานเนี่ยออกมาพูดว่าเขากำลังอยู่ในภาวะ Quiet Quitting และอยากจะทำงานแต่พอดีเพื่อรักษาตัวเองรักษาใจให้สามารถมีชีวิตได้ในโลกอันโหดร้ายนี้ซึ่งหลังจากนั้นเองนะครับเมื่อคลิปนี้เป็นกระแสครับสำนักข่าวชื่อดังอย่าง บี บี ซี News ก็ได้เข้าไปศึกษาถึงนิยามของคำว่า Quiet Quitting ครับว่าเป็นไอเดียที่มีแนวคิดอย่างไรบ้างซึ่งทาง บี บี ซี News นะครับได้กล่าวไว้ว่าครับ Quiet Quitting คือการทำงานให้น้อยที่สุดตามตำแหน่งงานที่ถูกกำหนดไว้และพึงพอใจกับงานคุณภาพปานกลางที่สามารถทำได้ถ้าผมมาแปลงเป็นภาษา Content Creator แบบที่เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับไม่คาดหวังมากไปก็ไม่ผิดหวังไม่ปีนสูงเกินไปก็ไม่เจ็บตัวนี่อาจจะเป็นแนวคิด Quiet Quitting ที่เกิดขึ้นกับคนทำงานณปัจจุบันซึ่งนะครับถามว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นทำไมถึงตัดสินใจทำแบบนั้นเพราะนะครับด้วยสองสาเหตุสำคัญเลยก็คือการรักษาใจตนเองนี่เป็นเรื่องแรกที่สำคัญมากๆนะครับส่วนเรื่องที่สองคือการที่เราเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ไม่ได้มากไม่ได้สูงอะไรมากมายเพราะฉะนั้นก็ควรจะทำงานตามผลตอบแทนหรือว่าเงินเดือนที่ได้เพื่อให้มันสอดคล้องกับความคาดหวังที่เกิดขึ้นในโลกของการทำงานไม่ใช่การตามกระแสว่าทุกอย่างต้อง productive ทุกอย่างต้องสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้แบบที่องค์กรทุกองค์กรต้องการกันนะครับ และนี่ก็เป็นภาพสะท้อนสังคมคนทำงานณปัจจุบันครับที่เปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากยุคโควิด สิบเก้า นะครับรวมกับการมาถึงของ Digital Disruption การมีบทบาทอย่างมากในโลกของการทำงานของ เอ ไอ นะครับซึ่งแน่นอนในภาคธุรกิจครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราก็มักจะพูดกันเสมอนะครับว่าเรามีรถไฟขบวนใหม่มาจ่อรอกันเสมอนะครับหากตกขบวนเหล่านี้ไปนะครับเราก็อาจจะหลุดจากกระแสโลกและธุรกิจของเราก็อาจจะไม่ตอบโจทย์กับความต้องการในภาคธุรกิจณโลกที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนะครับรวมถึงนะครับถ้าหากว่าคนทำงานเนี่ยไม่ได้ปรับตัวตามไม่สามารถก้าวขึ้นขบวนรถไฟใหม่ๆตรงนี้ทันเนี่ยก็จะไม่ตอบโจทย์ความต้องการในตลาดแรงงานในที่สุดครับซึ่งข้อนี้ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับแต่ในอีกมุมนึงครับก็จะมีเรื่องของกระแสนะครับที่คนทำงานเนี่ยรู้สึกว่าอยาก Quiet Quitting อยากช้าลงบ้าง อยากสโลว์ลงบ้าง เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะกลับมาทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของการทำงานได้มากขึ้น ในมุมพนักงานครับที่ต้องย้ำว่าบางส่วนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะมองว่าเขาไม่มีแรงที่จะขึ้นรถไฟขบวนไหนอีกต่อไปแล้วนะครับอยากพักและอยากหาทางออกอื่นๆให้กับชีวิตมากกว่าหนึ่งในวิธีการที่จะหลุดออกจากวงจรนี้ได้นะครับโดยทันทีเลยนะก็คือการวางตัวแบบ Quiet Quitting แบบที่เป็นเทรนด์ที่ผมกล่าวไปนะครับและจากไปอย่างเงียบๆในที่สุดซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับบริษัท McKinsey ที่ปรึกษาชื่อดังได้มีการสำรวจตลาดแรงงานเชิงลึกครับเพื่อวิเคราะห์แนวโน้มของคนทำงานในโลกอนาคตและพบข้อมูลว่ามีคนเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดแรงงานทั่วโลกนะครับเกิดภาวะ เบิร์นเอาท์ หรือหมดไฟกับตัวเองหมดไฟในการทำงานนะครับรวมถึงอาจจะหมดไฟในการใช้ชีวิตด้วยมีคนอีกมากมายครับที่พบกับปัญหา เบิร์นเอาท์ และส่งผลไปถึงเรื่องของสุขภาพจิตซึ่งจากรายงานตัวเดียวกันของ McKinsey นี่เองนะครับพบว่าสุขภาพจิตของคนทำงานเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าเลยทีเดียวจึงเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีจำนวนมากๆเลยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมจะลาออกนะครับจากงานแบบไม่มีงานทำเลยด้วยซ้ำเพราะองค์กรเนี่ยไม่ได้ช่วยเขาในการรักษาสิทธิประโยชน์ในการช่วยเหลือเขาเพื่อพ้นจากช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงที่เขาต้องเจอกับสภาวะที่ยากลำบากครับ โดยภาวะ Quiet Quitting นี่เองนะครับจะเกิดขึ้นได้ผมคิดว่าแน่นอนมันต้องมีตัวกระตุ้นจากสภาพแวดล้อมแน่นอนครับเพราะว่าจากงานวิจัยของ JobTrend ครับได้สรุปไว้ว่า คำว่า Quiet Quitting นะครับมันจะถูกกระตุ้นด้วยเรื่อง ห้า เรื่องนะครับซึ่งเขาได้ทำเป็นพีระมิดอินโฟกราฟิกไว้ ห้า ระดับแต่ที่ผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับทำให้คนทำงานเนี่ยรู้สึกว่าเกิดความไม่ดีต่อองค์กรส่งผลทำให้เขารู้สึกไม่อยากมีส่วนร่วมกับองค์กรและนำไปสู่การลาออกแบบเงียบๆซึ่ง ห้า ระดับนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องลองมาพิจารณากันดูทีละข้อนะครับผมขอไล่ไปทีละระดับเลยละกันขอเริ่มที่จุดแรกครับในระดับที่หนึ่งยอดภูเขาน้ำแข็งของเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าการจะเกิดภาวะ Quiet Quitting ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าองค์กรอาจจะสื่อสารได้ไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะครับการสื่อสารเป็นประตูบานแรกที่สำคัญมากๆในการทำงานนะครับและถ้าหากว่าเสียงของพนักงานไม่สามารถส่งไปถึงระดับผู้บริหารได้ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างลื่นไหลเพราะสื่อสารกันไม่เพียงพอหรือไม่มีประสิทธิภาพมากพอเนี่ยนี่เป็นจุดสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นแรกนะครับที่ทำให้คนทำงานอาจจะรู้สึกท้อในการทำงานเพราะไม่ว่าจะออกความคิดเห็นจะทำอะไรก็ตามกลับไม่ได้รับการตอบสนองในเชิงการสื่อสารกลับมาเลยนี่ก็ถือว่าเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งที่ทุกองค์กรควรจะต้องระวังให้ดีนะครับทีนี้พอลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าหลังจากพ้นช่วงภูเขาน้ำแข็งไป คลื่นใต้น้ำที่เกิดขึ้นจะมีอะไรบ้างระดับที่สองนี้ครับคือการเกิดความรู้สึกที่ไม่เป็นเจ้าของไม่มี sense of belonging นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าหากว่าองค์กรอยากจะให้พนักงานทำงานอย่างลื่นไหลนะครับมีความรู้สึกรักในงานรู้สึกหวงแหนในงานรู้สึกภูมิใจในหน้าที่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของในงานนั้นได้ทุกคนน่าจะพอจินตนาการออกนะครับว่างานที่ทำเนี่ยมันก็จะได้แค่งานแต่มันไม่มีความใส่ใจ ไม่มีเรื่องของสิ่งที่เป็น passion ที่ใส่ลงไปในงานแล้วอาจจะทำให้งานนั้นก็กลายเป็นงานในระดับ average หรือว่างานที่มีประสิทธิภาพกลางๆแบบที่ทุกองค์กรก็คงไม่ได้อยากได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า reflect กลับมาครับทำให้เขาเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของไม่ได้นี่ถือว่าเป็นคลื่นใต้น้ำที่จะเกิดขึ้นในองค์กรเลยทีนี้ผมพามาดูในระดับที่ล่างลงไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมให้ชื่อว่าเป็นระดับน้ำลึกแล้วนะครับ มันจะเกิดความรู้สึกไม่มีคุณค่านะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับมันจะเกิดจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเป็นภาพรวมขององค์กรไม่ว่าจะเป็นการที่หัวหน้าอาจจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจในพนักงานและหวังแต่ผลลัพธ์อย่างเดียวไม่ได้ดูถึงเรื่องของการเรียนรู้การเติบโตหรือว่าการให้โอกาสกับพนักงานก็จะทำให้คนคนนั้นนะครับรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในองค์กรซึ่งในระดับน้ำลึกนี้ผมคิดว่าต้องดอกจันไปแล้วว่าคนทำงานหลายๆคนอาจจะรู้สึกแย่และเกิดภาวะ Quiet Quitting เนี่ยตั้งแต่ระดับนี้นะครับส่งผลให้เขาอาจจะลาออกได้ในอนาคต ต่อมาครับหลังจากผ่านระดับน้ำลึกไประดับที่สี่ครับ ฐานภูเขาน้ำแข็งซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นฐานรากสำคัญถ้าองค์กรไหนมีปัญหาตรงนี้จริงๆนะผมคิดว่าข้ออื่นแก้ไม่ได้แน่นอนนะครับตรงนี้ครับคือองค์กรเนี่ยไม่สามารถทำให้เขารู้สึกมั่นคงได้ขาดความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของรายได้นะครับ หน้าที่การงานหรือแม้แต่เรื่องของอารมณ์เองก็ตามนะครับถ้าหากว่าความมั่นคงสามเรื่องนี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่สามารถส่งมอบให้กับพนักงานได้แน่นอนครับเราจะไม่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งทางการตลาดบริษัทอื่นๆได้เลยและพนักงานของเราก็จะเทกันออกไปในอนาคตเพราะว่าทำอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่มีความมั่นคง ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่ามองไม่เห็นภาพแล้วกันครับว่าถ้าอยู่ที่นี่ไปอีกหนึ่งปีสองปีเนี่ยเราจะเติบโตไปเป็นอะไรนี่ก็จะเป็นจุดสำคัญมากในฐานระดับที่สี่นะครับส่วนสุดท้ายครับคือจุดศูนย์ถ่วงทั้งหมดของเรื่องที่ผมพูดมานะครับเป็นระดับที่ห้า ผมเรียกว่าเป็นจุดศูนย์ถ่วงของภูเขาน้ำแข็งนี้ละกันถ้าเกิดว่าไปทำลายมันนะครับก็จะล้มคืนกันทั้งระบบเลยนั่นก็คือคนในองค์กรไม่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นจากความไม่เชื่อใจในการทำงานนะครับหัวหน้าไม่เชื่อใจลูกน้องนะครับลูกน้องไม่เชื่อใจหัวหน้าลูกน้องกันเองไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะ drive องค์กรไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแต่นะครับมันต้องมีแหล่งที่มาเนาะมันต้องมีข้อมูลสำคัญว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันซึ่งหนึ่งในสมการสำคัญที่อาจจะทำให้เขาไม่เชื่อใจกันเนี่ยก็คือ culture หรือว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ส่งเสริมให้กับคนไม่สามารถทำให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อใจและก็เชื่อมั่นว่าเราต่างมาทำหน้าที่ซึ่งกันและกันและทุกคนมีความโดดเด่นไม่เหมือนกันนี่เป็นสัญญาณอันตรายที่สุดที่ผมคิดว่าเราต้องระวังให้ดีและถ้าหากว่าใครเป็นผู้นำองค์กรนะครับถ้าเกิดความไม่เชื่อใจแล้วผมว่าต้องรีบแก้ทันที ซึ่งถ้าหากว่าเราเห็นภาพรวมของภูเขาน้ำแข็งที่ผมพูดถึงไปแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าแล้วในฐานะผู้นำจะสามารถกู้สถานการณ์เรียกคืนประสิทธิภาพของคนทำงานกลับมาด้วยวิธีการใดบ้างซึ่งผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเรามีเจตจำนงที่ดีในการที่จะทำให้องค์กรดีขึ้นทำให้พนักงานของเราเนี่ยผ่านพ้นกับวิกฤต Quiet Quitting นี้ได้และทำให้เขามีความสุขในที่ทำงานมากขึ้นเราก็ควรจะลงมือทำอะไรบางอย่างถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีแนวทางสามข้อในการบริหารจัดการปัญหาดังต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งครับคือเรื่องของการวางตัวของหัวหน้าข้อนี้ผมให้ความสำคัญมากที่สุดเลยครับหัวหน้าต้องวางตัวเป็นแบบ human leadership หรือว่าหัวหน้าที่เป็นมนุษย์ให้ได้เสียก่อน ก่อนที่จะไปคาดหวังเรื่องประสิทธิภาพก่อนที่จะไปคาดหวังในผลลัพธ์อะไรต่างๆเราเป็นมนุษย์ที่สามารถที่จะพูดคุยกับลูกน้องแบบเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันได้หรือไม่ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับวิธีที่จะมีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับหัวหน้างานในการเพิ่มความรู้สึกปลอดภัยทางจิตใจให้กับคนทำงานของเราลูกน้องของเราก็คือการที่หัวหน้าเนี่ยมีความจริงใจและมีน้ำใจกับทีมงานให้ได้มากที่สุดนะครับการให้ความสำคัญกับคนที่ทำงานร่วมกับเราในฐานะบุคคลไม่ใช่ทรัพยากรนะครับเราสามารถให้ความสำคัญของความต้องการของคนได้โดยการที่เราเนี่ยมองเห็นตระหนักรู้และรับรู้ว่าอะไรจะเป็นเรื่องที่ส่งผลดีกับพนักงานและรู้ว่าอะไรเนี่ยเรามีแนวโน้มว่าเราจะไปทำเรื่อง toxic กับพนักงานได้นะครับตรงนั้นควรจะหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีสภาพแวดล้อมในที่ทำงานที่ดีนะครับเต็มไปด้วยความเคารพการมีส่วนร่วม การทำงานร่วมกันและลดปัญหา Quiet Quitting ได้นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีภาวะของความเห็นอกเห็นใจพนักงานได้มากขึ้นนะครับและใส่ใจที่จะมุ่งเน้นให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยนะครับและก็วางตัวเป็นต้นแบบที่ดีได้มีความเป็นผู้นำที่เป็นมนุษย์กับคนทำงานได้มากขึ้นนะครับรวมถึงหน้าที่สำคัญของหัวหน้าครับก็คือการเอาใจใส่รับรู้ว่าตนเองควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไร และการให้ feedback ซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าหัวหน้าก็ควรจะให้ feedback แบบตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับมันจะได้ตรงประเด็นปัญหาจะได้ถูกแก้อย่างตรงจุดแต่ก็ต้องดอกจันไว้ด้วยว่าก็ต้องให้ feedback ด้วยความเคารพความ respect กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนทำงานที่อาจจะเป็นระดับลูกน้องของเรา และการสื่อสารที่ดีนะครับที่รู้จักกลั่นกรองออกมาเนี่ยก็เป็นกุญแจสำคัญทำให้พนักงานรู้สึกมั่นใจสบายใจและปลอดภัยคุณต้องจริงใจและคอยสนับสนุนพวกเขานะครับนำทีมด้วยความเข้าใจไม่ใช่อีโก้เพราะว่าเราได้รับตำแหน่งมาครับ ในลำดับต่อมาครับหลังจากหัวหน้าวางตัวถูกต้องแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่เราควรจะทำนะครับก็คือการสร้างพื้นที่ที่ เหมาะสมกับการที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นรู้สึกว่าอยากจะทำงานที่ตัวเองรักมากขึ้นคือการเลือกสร้างวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญในเรื่องของ psychological safety นะครับหรือว่าความปลอดภัยทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจโดยนะครับหัวหน้าต้องมุ่งเน้นในการสร้างวัฒนธรรมในทีมมากกว่าการสร้างแค่ talent หรือว่าคนเก่งเออผมว่าอันนี้ผมชอบมากนะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความเก่งแตกต่างกันแต่ละคนก็จะมี ตำแหน่งหน้าที่ที่ทำงานแตกต่างกันออกไปเหมือนทีมฟุตบอลครับคิดง่ายๆถ้าหากว่าเราจะให้กองหลังไปเป็นกองหน้ามันก็เป็นอะไรที่เราคาดหวังผิดจุดเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าเราบอกว่าให้กองหลังคนนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นให้ได้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะพึงกระทำมากกว่านะครับสามารถทำให้เขารู้สึกมั่นคงในหน้าที่การงานของเขาได้รู้สึกว่าเขาไม่ต้องสมบูรณ์พร้อมณวันนี้ก็ได้เพราะว่าเรามีอะไรให้ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะแยะมากมายเลยโดยที่เขาไม่ต้องกังวลว่าเขาจะโดนคุณนะครับตัดสินหรือว่าจะโดนคุณคัดค้านเพียงเพราะว่าวันนี้เขายังไม่เพียบพร้อมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณต้องประเมินทีมให้ดีครับแล้วก็รู้จักที่จะมีสัญญาณมีจิตวิทยาสำคัญในการทำให้คนทำงานเนี่ยเก่งขึ้นได้ซึ่งอันนี้เป็นศาสตร์ที่นอกเหนือจากคุณทำงานเก่งเองแล้วนะครับแต่คุณต้องเป็นคนที่โค้ชคนอื่นให้เก่งด้วยได้เช่นกันนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากที่หัวหน้าควรจะมีจิตวิทยาในการสร้างวัฒนธรรมตรงนี้ให้ดีนะครับ ทำให้เขาไม่รู้สึกกลัวการตัดสินและสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างสบายใจนี่อาจจะเป็น เรื่องสำคัญต่อมาหลังจากที่เราวางตัวได้ดีแล้วครับ และในข้อที่สามครับข้อนี้จะเป็นเรื่องของการเปิดโอกาสครับเสียงของเราไม่ได้ใหญ่สุดเสมอไปนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เราจะรับหน้าที่เป็นหัวหน้าคอยรับผิดชอบแน่นอนความรับผิดชอบยังคงเหมือนเดิมแต่นะครับบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องยอมเป็นผู้ตามที่ดีบ้าง ต้องยอมที่จะเป็นผู้ support ที่ดีบ้าง เพื่อให้พนักงานของเราเนี่ยก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราด้วย สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนะครับคือการตอบสนองความต้องการพื้นฐานของพนักงานให้ได้ เช่น ความแน่นอนทางอาชีพของเขานะครับ การที่ทำให้เขาเนี่ยเห็นชัดเจนเคลียร์จริงๆว่าเขาจะเติบโตไปในทิศทางไหน และการเติบโตของเขาจะได้ benefit และ perks อะไรเพิ่มเติมมา หลังจากที่เขาเนี่ยมุ่งเน้นในการเรียนรู้และทำงานหนักเพื่อองค์กรของเรา ถ้าหากว่าองค์กรของคุณสามารถที่จะเปิดโอกาสมากมาย ในการสร้างผลงานนะครับ ในการสร้างชื่อเสียงให้กับพนักงานของตัวเอง มีแต่ผลดีตามมานะครับ เพราะนี่เป็นการลงทุนกับคนที่สำคัญที่สุดเลย และแน่นอนครับ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะซื้อใจนะครับ ลงทุนกับคนได้ และทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง ความภักดีต่อองค์กร และความเชื่อมั่นในตัวพนักงาน ก็จะสามารถเทิร์นกลับมาสู่องค์กรได้ และสิ่งนี้จะเป็นตัวสะท้อนชัดเจนเลยนะครับ ว่าแต่ละองค์กรเนี่ยสามารถที่จะทำให้คนในองค์กรมีความ loyalty มีความชื่นชอบในการทำงาน หรือว่ามีความภูมิใจที่ได้พูดว่าเขาเนี่ยได้ทำงานในที่ทำงานที่นี้มากน้อยแค่ไหน หากว่าตะกุกตะกักนะครับ รู้สึกว่าไม่อยากจะพูดเลยว่าเราทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยก็ลองพิจารณาดูครับว่าในจุดนี้เราอาจจะยังทำได้ไม่ดี แต่ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้น ไม่ว่าวันนี้นะครับ องค์กรจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่าสัญญาณที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการที่คนที่เป็นผู้นำ คนที่เป็นหัวหน้าทีม ผู้บริหาร ผู้จัดการ ลงมาเริ่มนะครับ take action อะไรบางอย่าง และยอมรับซะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เพียบพร้อมเหมือนกัน เราก็ยังมีอะไรที่ต้องทำอีกมาก เหมือนที่เราคาดหวังกับพนักงานแหละครับ ว่าพนักงานของเราก็มีอะไรที่ต้องทำเพื่อพัฒนาตัวเองอีกเยอะแยะมากมาย และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกองค์กรที่กำลังเจอปัญหาในเรื่องของการ recruit พนักงานนะครับ ในเรื่องของการพัฒนา talent ในองค์กร ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Remaster ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงณตอนนี้เนี่ยเรามีปุ่ม Super Thanks ด้วย ก็สามารถที่จะกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการดำเนินรายการ Remaster ด้วยนะครับ ยังไงเรามาพบกันใหม่ทุกวันอังคาร สองทุ่ม วันนี้ผมอั้ม ศุภกร ลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.